สนุกสนานค่ะ สวยงามนะคะเดินออกไปออกมานะคะ
พอเถอะพอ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 ก่อนพอก่อนพอก่อน
ด้านนี้นะคะ อ่ะก็ดูไว้นะคะ สาวๆที่คิดจะเป็นเมียน้อยใครนะคะ ก็ต้องระวังไว้ด้วย เพราะว่ามีเมียหลวงที่โหดกว่าพี่เยอะค่ะ พี่ไม่เคยทำร้ายใครนะพี่แบบเป็นคนใจดีเดินเข้ามาไม่มีตบตีค่ะ ไม่มีแบบ อะไรแบบที่มันรุนแรงค่ะ มีมีแต่คำด่าไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ แบบ
พอก่อนนะ
ละอายใจแทนอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงละอายใจแทนจริงๆนะ
พอก่อนนะ พอก่อนนะพอก่อนนะ
พอทำไมอ่ะ ตอนทำไม่คิดกันเอง
เออเขาผิดเองเขาผิดเอง
นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ผิดด้วยกันทั้งคู่นะคะ อยากได้ผัวเขามากก็ได้ไปแล้วนะสมใจอยากเนาะแล้วก็มานั่งร้องไห้ร้องไห้ทำไมคะดีใจค่ะ ดีใจเมียน้อยแห่งปีนะคะ วันนี้เรามาพบกับเมียน้อยแห่งปีกันแล้วนะคะเขาชื่อน้องนัท นะคะยินดีด้วยนะคะคุณได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้นะคะ ไม่ต้องร้องค่ะ ดีใจด้วยค่ะนะคะ ไม่ได้ทำเกินไปด้วยนะคะ เทียบกับความรู้สึกของเมียหลวงนะคะ ทั้งหลายนะคะ คุณควรทำแบบนี้ค่ะ และสอนผู้หญิงทุกคนนะ อย่าไปเป็นเมียน้อยใครมันไม่ดีนะจ๊ะนะจ๊ะ โอเคไหมคะต้องมานั่งให้เมียเขาด่าแบบนี้นะคะผัวเขาก็เล่นไปเล่นมาค่ะ
พอแล้วนะจ๊ะ พอแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปจับคนนู้นทีจับคนนี้ทีนะคะ
ก็หยุดก่อนนะ
ก็เหมือนเดิมนะคะ ปกติ